สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวการใช้งานของตัว กล้องวิดีโอโซนี่นะครับ ตัวนี้เป็น Sony DCR TRV 27 นะครับ เป็นของระบบม้วน mini DV นะครับ เดี๋ยวนี้บ้านเราก็แทบจะไม่ค่อยเหลือละนะฮะ ส่วนมากก็แนววินเทจนะ กล้องพวกเนี้ย สมัยก่อนยุค 90 นะครับ อันนี้สำหรับท่านที่จะเอาไปถ่ายหรือเอาไปเปิดดูม้วนนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ตัวนี้เป็นเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะครับนะฮะพวกข้างในเมนูอะไรจะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีคร่าวๆในการใช้งานให้ก่อนนะฮะ อ่ะมาดูนะครับ พอดีแบตมันหมดตัวนี้ เดี๋ยวผม เปลี่ยนแบตใส่เข้าไปก่อนนะครับ วิธีการเอาแบตออกนะครับผม นะฮะ ตรงนี้จะมีสลักอยู่ครับ จิ้มลงไปปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นนะครับผิดด้านตรงนี้นะครับ เสียบให้มันลงนี่นะฮะเขี่ยวมันก็ให้มันลงแค่นั้นเองปั๊บมันจะล็อกนะครับอ่ะมาดูต่อครับผม เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ปุ่มที่1คือเปิดดูภาพ ปุ่มที่2คือปิด ปุ่มที่3คือถ่ายภาพเคลื่อนไหว ปุ่มที่4คือ ถ่ายภาพ นิ่งนะครับอ่ะดูการใส่ม้วนนะครับ ข้างล่างมันจะมีฐานอยู่ กดปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะเด้งออกมาเองอัตโนมัติเลยนะรอเขาเด้งมาปุ๊บนี่ครับม้วน mini DV นะ ใส่เข้าไปเลยครับ เวลาใส่ฮะ ก็ฝั่งนี้ลงข้างล่างนะ เพราะว่า เนี่ย ตัวล็อกเขาอยู่ข้างล่าง ถ้าใส่ผิดด้านยังไงมันก็ไม่เข้าหรอกครับนะมันก็ไม่เข้า เนี่ยฮะอย่าฝืนนะฮะ ถ้ามันไม่เข้า ใส่ปกตินะครับปุ๊บกดลงนะ ปิด เดี๋ยวเขาจะวิ่งเข้าไปเองนะครับ เนี่ยครับอ่ะวิ่งเสร็จปุ๊บ เรามาดูวิธีการถ่ายเลยที่บอกไอ้ตัวที่3นะที่ถ่ายนะ ปุ่มเขียวๆเนี่ยกดค้างไว้ก่อนนะ แล้วก็ดันลงมาข้างล่าง ให้มันชี้ตัวที่3นะครับมาดูครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นนะ ถ้าม้วนมันมีเคยไปถ่ายไปแล้ว มันจะมีตัวเลขขึ้นตรงนี้นะครับrecord เลยฮะ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม record ปุ่มแดงๆ กดไปได้เลยนะ สังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะอัดอยู่ เนี่ยเวลามันก็จะเดินนะครับ ปุ่มซูมอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยครับ เราก็ซูมซูมซูม ซึ่ง เนี่ยครับ เวลาซูมก็ค่อยๆ pan ไปเรื่อยๆนะ กดวืดมันก็วิ่งวืดเลยนะครับ ค่อยๆดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ซูมไปเรื่อยๆนะฮะไม่ใช่ซูมไปเรื่อยๆ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ถ้าอยากซูมก็ซูมครับ เรื่องปกติเราจะถ่ายอะไรเราก็ซูมไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปอ่ะอันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ปิดตัวเดิม stop นะครับ หยุด กดจึ๊กหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็น standby สีเขียวอยู่นะครับ คราวนี้มาเปิดดูม้วนนะ ตัวเปิดดูก็คือตัวที่1นะครับ เขียวค้างไว้1นี่ฮะตัวนี้อ้าวเราเปิดเข้ามาเราเห็นจอฟ้าๆแล้ว ไม่เห็นตัวเลขใช่ไหม กดตัวนี้1ครั้ง ตัวเลขขึ้นนะครับ ก็สัญลักษณ์พวกนี้ยังไงมันก็กดลองเล่นดูแล้วกันนะครับมันก็เล่นกันได้ ปุ่มเดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างล่างนะตัวนี้เวลาเราถ่ายเสร็จปุ๊บเราต้องถอยหลังกลับขึ้นมาดูนะนี่ปุ่ม stop อันนี้ปุ่มถอยหลังเนี่ยปุ่มนี้เอาปุ่มกลางตัวนี้ปุ่ม play ปุ่มเดินหน้าปุ่ม stop เราถอยหลังกลับคืนมานะครับดูนะครับว่าเราถอยหลังกลับคืนมาตัวเลขจะวิ่งกลับคืนนะ กลับไปที่เราถ่ายนะครับ เราก็กด play ดู play ละปึ๊บนี่ฮะลูกศรจะขึ้น
เราก็ซูมซูมซูม
เห็นไหมครับเราก็จะเห็นสิ่งที่เราถ่าย
เนี่ยครับเวลาซูมก็ค่อยๆแปนไปเรื่อย
เนี่ยครับ เวลาเราถ่ายไปถึงจุดไหนจุดสุดท้ายให้เรา stop ตรงนั้นแหละเราก็ถ่ายต่อได้เลยนะแต่ถ้าเรา ไปถ่ายทับตัวเก่าที่เราถ่ายไว้อะ มันจะล้างไปเลยนะมันจะกลายเป็นภาพใหม่เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายสำคัญคืออย่าไปถ่ายทับตัวเก่านะครับ นะนี่คือข้อสำคัญเลย
ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
stop นะครับตัว รีกลับขึ้นมาดูนะครับ หรือเวลาเปิดดูเนี้ยเราอยากให้มันดูไวๆก็ได้เราก็กอดูใช่ไหมครับแล้วก็กอไปเลยกดค้างไว้เงี้ยมันก็วิ่งวิ่งเร็วปึ๊บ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  เนี่ยครับ อันนี้ม้วนเก่าที่เขาถ่ายค้างไว้อยู่ <coughs> เป็นของญี่ปุ่น
おじいちゃんが
<laughs> เนี่ยครับเป็นม้วนมาจาก กล้องนะฮะมาจากญี่ปุ่นนะของผมจะนำเข้ามาเองเลยนะครับผม
ああ、もう
โซนี่มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งมันสามารถอ่านได้ทั้ง2ระบบนะเป็นระบบ
これじゃ。
PAL แล้วก็ NTSC นะครับซึ่งม้วนของเราอ่ะส่วนมากบ้านเราจะถ่ายเป็นพวก ระบบ PAL นะเอาตัวโซนี่ไปนะครับเวลาใครจะเอาไป capture ไปเปิดดูม้วนยังไงก็ ใช้โซนี่นะถ้าไม่รู้ยังไงอะไรยังไงทักมาถามผมได้เลยนะครับนะให้ เดี๋ยวยังไงผม ช่วยสอนให้นะครับอธิบายให้นะ เราก็จะสอนเท่าที่เรารู้แหละนะครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับผม